สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวย เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปโทรสัมภาษณ์เซียนมหาไซเนาะ ว่าเซียนมหาไซสิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะ สิจับคู่ให้เฮาบ่เนาะ สิเน้นตัวใดเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เนาะ เอา เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสาวลาวเนาะ ได้เฮ็ดได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ได้หาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮากะไปโทรไปลมไปสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางกับเซียนมหาไสพร้อมๆกันเลยเนาะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับพี่
สบายดี
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า ก็หลังจากแนวทางเขานะพี่เนอกกะ ตามต้องวดอีกค่ะ
ผม
จ้า
ครับโอเคสัญญาณสัญญาณโอเคป่ะพี่
สัญญาณดีครับผมสัญญาณดีครับชัดเจนครับผม
ครับผมเนาะ
ครับ
อ่า
วันนี้หลักร้อยเด่นไปที่หนึ่งครับผม
จ้าแป๊บหนึ่งเด้อค่ะแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไว้
ครับครับ
หลักร้อยเด่นไปที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
หลักร้อยเด่นไปที่เลขหนึ่งตัวเดียวครับผม
จ้า
ค่ะ
สามตัวจะให้หางเดียวครับหนึ่งสองเก้าครับผม
โอ้ให้หางเดียวเลยป่ะครับ
ครับหางเดียวงวดนี้เอาหางเดียว
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะพี่เด้อ
หลักร้อยเด่นไปที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ งวดนี้อั่นพี่ว่าให้หลักสิบแม่นบ่ค่ะหลักหน่วยนี่บ่ได้ให้แม่นบ่หลักสิบเนี่ย
หลักสิบนี่คือแบบหลักสิบหลักสิบมันจะเป็น หลักสิบเด่นบนครับเด่นบน
อ๋อหลักสิบบนเนาะค่ะเนาะ
สิบบนเด่นเก้าตัวเดียวครับผม
ค่ะ สิบบน
จับคู่ครับ
เด่นเก้าตัวเดียวเนาะค่ะ
จับคู่หนึ่งเก้า
สามตัวยังก็
หนึ่งหนึ่ง สามตัวยังก็พี่
สามตัวหนึ่งสองเก้าครับผม
อ๋อ หนึ่งสอง
หนึ่ง
อืม
เก้า
สองเก้า
ค่ะ
ประกบคู่ครับ
จับคู่บนไปที่เก้าตัวเดียวครับ
อืม
อ่าฮัลโหลครับ
ครับ
ประกบประกบคู่ครับพี่
กับประกบคู่หนึ่งเก้าครับผม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ค่ะ
กับ สองเก้า
สองเก้าค่ะ
สองเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
ล่างก็เด่นไปที่ห้าตัวเดียวครับผม
ล่างเด่นไปที่ห้าก็คือวิ่งเลยวิ่งหาเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับวิ่งหาตัวเดียวครับผม
จ้า
ครับ
จับคู่หนึ่งห้า
หนึ่งห้าจ้า
สองห้า
สองห้าจ้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าจ้า
แปดห้า
แปดห้าจ้า
เก้าห้าครับตั้งนี้แหละครับ
เก้าห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้า
แล้วแนวทางมือนี้พี่ยังสิบ่ทันได้วงกลมบ่ทันได้เน้นแม่นบ่พี่
ครับวงกลมให้เลยครับรอบเดียวเลยครับผม
อ๋อรอบเดียวเลย้เนาะค่ะเนาะ
โอ รอบเดียวเลยบ่พี่
ครับเพราะวันนี้ มั่นใจอยู่ว่าน่าจะเก่าอยู่มั้ง
จ้า
ครับครับพี่ครับ
มั่นใจว่าสิแตกอีกอยู่เนาะค่ะเนาะ
มั่นใจว่าสิแตกเพราะว่ามันผ่านหกงวดไปแล้วนะมัน
ครับแมนครับ
อืม
ครับเพราะมันเก่าตกครับกาสิ
ค่ะ
แบบนี้แหละ
ครับ
ค่ะก็เดินยาวมาจากงวดแล้วค่ะพี่คะ
เดินง่ายมากเลยหางวดครับ
หางวดเนาะค่ะเนาะ
กับพวกงวดก็เต่าตกครับ
ค่ะหกหกงวดงวดที่ผ่านมาคือเขาหกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะ
ครับแต่ คนเด่นบนนะครับงวดนี้ให้สองเก้าครับ
ค่ะสองเก้าค่ะ
สองเก้าตัวรองหนึ่งเก้าครับ
ตัวรองหนึ่งเก้าจ้า
ตัวหางส่วนเด่นล่างก็เน้นไปที่เจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
ห้าสองห้าตัวรองครับผม
สองห้าตัวรองค่ะ
ครับผมทางเบิร์ดนี่ แนวทางมีคำนี้แหละครับผม
จ้าพี่
ครับพี่หาจังใดกับฝันจังใดกับโทรมาหาแอดอีกแน่เด้อพี่เด้อหาพี่ฝันจังใด สิมีความเคลื่อนไหวจังใดกับโทรมาหาแอดอีกแน่เด้อพี่เด้อ
ครับได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
ครับ
จ้าเพื่อมีเพิ่มเติมอยากเพิ่มเติมโค้งสุดท้ายจังสินะค่ะ
ครับครับได้ครับได้
จ้า เซียนมหาขอบคุณหลายๆค่ะพี่คะสำหรับแนวทางฝากตอนแฟนคลับทางช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับผมยินดีครับผม
ขอบใจหลายๆเด้ออ้าย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาละเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้โทรเว้าโทรลมโทรสัมภาษณ์ตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไสแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไสเนาะ นี่ หลักร้อยเซียนมหาไสก็จะให้หนึ่งเนาะส่วนหลักสิบบนเนาะก็จะเก้า ให้มาเก้าเนาะ แล้วก็เลขเลขบนสามโตวก็จะมีหนึ่งสองเก้าเนาะแล้วก็เลขสองโตวก็จะมี หนึ่งเก้าแล้วก็สองเก้าห้าเก้าแล้วก็ เจ็ดเก้าหกเก้าเนาะ เซียนมหาไสก็วงกลมเนาะเน้นไปที่สองเก้าเนาะส่วนหนึ่งเก้าก็เป็นตัวรองเนาะส่วนเลขล่างก็จะมีวิ่งห้าเนาะห้าตัวเดียวเนาะแล้วก็เลขสองตัวเนาะเลขล่างสองตัวก็จะมีหนึ่งห้าแล้วก็สองห้าแล้วก็เจ็ดห้าเนาะแปดห้าเก้าห้าเนาะแล้วก็เน้นไปที่เจ็ดห้าเนาะส่วนสองห้าก็เป็นตัวรองเนาะเอาแคปหน้าจอเอาไว้เด้อ เอฟ ซี ทุกคนสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งให้จบคลิปเด้ออย่าเลื่อนผ่านเด้อเดี๋ยวสิบ่เห็นเนาะตัวเลขแนวทางเนาะสิบ่เห็นเบิดเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดยังบ่มักยังบ่ถูกใจเนาะตัวเลขที่เพิ่นจับให้ก็สามารถเอาตัวอื่นมาจับใส่ได้เนาะจับคู่ใส่กันได้เลยเนาะส่วนตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไสนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเนาะที่ช่องเฮาได้เอามา เอามาถ่ายทำให้แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมเนาะตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไสนี่ก็ถือว่าเดินดีเนาะเป็นที่น่าติดตามเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไสนี่ก็เข้าเนาะก็เข้าห้างวดติดเนาะงวดงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หกเนาะทางเซียนมหาไสเพิ่นกะเนาะก็มั่นใจว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นสิงวดนี้ก็สิหลังจากได้เบิ่งได้ชมเนาะตัวเลขแนวทางของเซียนมหาไสแล้วเนาะสุดท้ายนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับสาวลาวเนาะช่องสาวลาวได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทางอ้ายเซียนมหาไสเนาะที่เอาตัวเลขแนวทางมาแบ่งปันเนาะให้เฮาได้ถ่ายทำได้ฝากได้ต้อน เอฟ ซี เนาะแล้วก็ขอบใจหลายๆ เอฟ ซี ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเข้ามาให้กำลังใจทางช่องได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สาวลาวก็ขอลาไปก่อนเนาะสบายดี